คะ
สวัสดีค่ะคุณแพน
ค่ะจากการประเมินทิศทางของการลงทุนทองคำช่วงนี้ค่ะเรามองอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะจะเห็นได้ว่าก็มีในลักษณะเคลื่อนไหวในในกรอบไซด์เวย์อยู่นะคะ
ค่ะ
อยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญจนถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ สามร้อยห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างแคบลงนะคะแล้วก็ในณปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำก็ไซด์เวย์อย่างเมื่อวานนี้นะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญจนถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับประเด็นตรงนี้นะก็ให้นักลงทุนดูว่าถ้าราคาทองคำหลุดกรอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะก็มีโอกาสที่จะ แกว่งตัวไปในทิศทางนั้นนะคะอย่างถ้าราคาทองคำหลุดบริเวณด้านล่างนะคะที่ ทำกรอบไว้บริเวณประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะก็จะเป็นทิศทางลบนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อถ้าหลุดจุดต่ำสุดเดิมที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าฐานด้านล่างราคาทองคำก็กลับมาย้ำที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อยู่สามรอบแล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีการลงมาย้ำณจุดเดิมนะคะแล้วก็หลุดลงไปได้นะก็ถือว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปแรงต่อได้นะคะแต่ในทางตรงข้ามนะคะถ้าราคาทองคำมีการปรับตัวลงมาย้ำจุดเดิมนะคะแล้วก็ไม่หลุดนะคะก็มีโอกาสที่จะแกว่งตัวขึ้นไปด้านบนนะคะแนวต้านยังมองที่โซน หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สำหรับสัปดาห์นี้นะคะซึ่งถ้าประเมินเป็นบาทนะคะ จะตกบริเวณประมาณ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทแล้วก็ สองหมื่นสามร้อย บาทนะคะส่วนแนวรับของสัปดาห์ยังมองที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด เหรียญที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะส่วนนักลงทุนรายวันนะคะจะเห็นได้ว่า ช่วงนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานนี้นะถึงแม้ว่า ยอดขายยอดขายปลีกนะคะก็ชะลอการเติบโตลงนะแต่ว่าโดยรวมนักลงทุนก็ยังมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็อาจจะเติบโตขึ้นต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ไม่ได้มีแรงบวกขึ้นมาจากตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้นะคะประกอบกับในช่วงนี้นะคะราคาแพลทินัมแล้วก็ พาลาเดียมที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะก็ยังเห็นได้ว่ายังไม่ได้เข้ามาส่งผลสนับสนุนจากราคาทองคำนะคะราคาทองคำก็ยังคงแกว่งตัวในไซด์เวย์ในกรอบที่แคบแล้วก็ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นนะคะก็อาจจะได้รับความกดดันจากตลาดหุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนนะคะก็อาจจะติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในสัปดาห์นี้นะก็มีดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนเมษายนในค่ำคืนนี้นะคะแล้วก็มีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์วันพฤหัสนะคะแล้วก็วันศุกร์ก็มีตัวเลขที่ต้องติดตามก็คือยอดขาย
ค่ะ
ยอดขออนุญาตก่อสร้างเดือนเมษายนนะคะตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะอีกอย่างหนึ่งก็ทางด้านค่าเงินบาทด้วยนะจะเห็นได้ว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทค่อนข้างผันผวนนะคะเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้ค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามาค่อนข้างแรงนะคะก็ทำให้ สนับสนุนให้ราคาทองคำในประเทศไม่ได้ปรับตัวลงไปนักนะคะ เพราะฉะนั้นทางด้านค่าเงินบาทก็อาจจะต้องติดตามด้วย แล้วก็กรอบการเคลื่อนไหวในรายวันนะคะ ก็ดูแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสาม เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ที่ระดับ สองหมื่นห้าสิบ บาท แล้วก็ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมของการลงทุนในทองคำนะคะ ใครอยากจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมก็สามารถติดตามรายวันแบบนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกัน